โอ้ย เพลียเดะ เพลียเดะพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ <sighs> หากะฟื้น บ่ได้ไปไสดอก เป็นไข้ กินยาเข้าไปแล้วก็ ยาออกฤทธิ์แล้วก็นอน นอนเปลนั่น มันแดดแล้วก็ย้ายมาเปลนี่ ย้ายไปเปลนี่แล้วแล้วก็ มันแดดก็อวยหัวอวยก้นใส่อยู่ <coughs> ผ้าเช็ดหน้ามาพร้อมกับเสื้อ บ่าวบอย ปากร้ายแต่ใจดี บ่าวบอยใจดี ไม่ ต่อไปกูจะไม่ใจดีกับใครแล้ว สิมาเว้าให้ฟัง เรื่องน้องแคน สาเหตุที่ไล่น้องแคนให้มันเมืออยู่นำพ่อนำแม่มัน บางคนมันบ่เข้าใจหั้นนะ มันก็จะมองว่าเราร้าย ใช่ไหม อืม ไล่เมือเพราะว่า เพราะว่าหยัง เพราะว่าไม่ไหว อันดับแรกก็คือบ่ไหวนี่แหละพี่น้องเอ้ย ขี้คร้านน้ำลายนำคน ขี้คร้านมาหย่องๆแหงๆ ขี้คร้านต้องมาดูแลเทกแคร์เอาใจใส่เลี้ยงดูปูเสื่อ อืม เราสิเลี้ยงไว้แต่เฉพาะคนที่มันฟังความเท่านั้น เว้ากันรู้เรื่อง อืม ไม่ไหวก็กลับไปอยู่ที่เดิม ก็ไปอยู่ที่เดิมหั้นแหละ ดีแล้ว อีกอย่างก็เราก็บ่รู้ว่าเด็กน้อยมันคิดแนวใดหั้นนะ แรกแรกน่ะแม่นอยู่ มันอาจสิ มันอาจสิแบบว่าได้กินดีหั้นนะ แล้วก็เลยอยู่แบบนี้สนุกสบายก็เลยอยู่ อยากอยู่บ่อยากเมือ แรกแรกน่ะพ่อมานำเอา ก็ทั้งไห้ทั้งร้องบ่อยากเมือ ไห้ร้องท้องแตกบ่อยากเมือ หลังหลังมา ติดเกมหั้นน่ะ เล่นเกม ซุมื้อนี้มันก็สิเล่นคือกันหั้นแหละ บ่อยากเว้าแล้ว บ่เว้าแล้ว บ่สนใจแล้ว บ่มีสิแดกก็เรื่องของมึงโลด อือ พ่อแม่กูก็บอกไปแล้ว ว่าให้เฮ็ดแนวนี้แนวนี้แนวนี้เด้อ แสนที่สิบอก แทนแสนที่สิว่า คันบ่ใส่ใจแล้วก็แล้ว บัดนี้ละเมือ เมือแล้วได้เล่นเกม อือ ได้เล่นเกมแล้วบ่อยากมา เราให้เมือถ่ายคลิปนะ แรกแรกน่ะเมือถ่ายคลิปน่ะก็มาอยู่ เราบอกว่าเมือแล้วก็มาตอนนั้นเด้อ มาตอนนี้เด้อ มันก็มา หลังจากนั้นมาบัดติ เริ่มติดเกมแล้วก็ เมือแล้วก็บ่อยากมาแล้วบัดนี้ ค้างคืน มื้อหนึ่งสองมื้อ ค้างคืนธรรมดาดอกวันเสาร์วันอาทิตย์ หลังหลังมาบัดนี้ยาวเหยียดเลยบ่ได้เข้าโรงเรียนสองอาทิตย์แล้วเดี๋ยวนี้ อาทิตย์ที่สามนี่ มื้อนี้ก็สงสัยบ่ได้ไป จะออกโรงเรียนแล้วแหล้วแคนน่ะก็ได้ เบิ่งทรง บ่เว้าหลายความนะ เมื่อยเว้าแล้ว หา ไผอยู่ในนั่น มีคนอยู่ใด มีคนอยู่ อยู่ในในนั่น เราสิบ่มีเวลาที่สิไปเลี้ยงดูปูเสื่อไผแล้วบัดนี้นะพี่น้องเอ้ย เราก็สิเฮ็ดเวียกของเรา <coughs> เมื่อยเด้อเฮ้ยเนาะ เวียกตัวเองก็เยอะแยะมากมาย ลูกก็เอามาเลี้ยงให้ ก็เบิ่งแหน่กว่า อั่น เฮ็ดดีเขาก็บ่ว่าดีดอกพี่น้องเอ้ย บางคนหั้นนะ คนที่มันบ่ชอบนะ บ่เห็นบ่ ดราม่าเรื่องบักแคนกับบักอ้วนมา มหากาพย์ดราม่าเรื่องบักแคนกับบักอ้วน ว่าเรานี่แพงบักอ้วน บ่ดูแลบ่เทกแคร์บักแคน พอบักแคนมา มาเลี้ยงดูปูเสื่อมาเปิดช่อง มีช่อง YouTube เป็นของตัวเอง เออ ช่องทางการหาเงิน ช่องทางการทำมาหากิน มีเพียบพร้อม พากันเงียบบัดนี้ ส่ำกูเอาตีนเตะปากไว้ บ่ปากจักคน ต่อไปนี้ก็สิยุยง ยุแยงตะแคงรั่ว ถ้ามันอ่านหนังสือเป็นนะ อือ สิหาเรื่องว่าเขานี่มาเป็นขี้ข้านู่นนี่นั่นอีกแหละ พวกนี้มันบ่ดีคือหยังนี่ ล่าสุดก็เสี้ยมเด้ เสี้ยมอีเอื้อยนะ ให้มันเมือบาดนี้ ล่าสุดก็อีเอื้อยเมือนอนอยู่พู้นเดี๋ยวนี้นะ อือ แต่เรื่องบักแคนนี่เราให้เมือแล้ว เราบ่ให้มาแล้ว บ่มีเวลา บ่มีเวลาสิมาเลี้ยงดู อือ เลี้ยงดูกันเอง กูก็จะดูชีวิตของกูเองต่อไปนี้ อืม ต่างคนต่างทำมาหาแดกของไผของมันไป ไผบ่มีแดกแล้วก็หาต่อไป มันเมื่อยเดะเว้ย สิมาเว้าน้ำลายอยู่แต่ความเก่า มึงอย่าเล่นเกมเด้อ มึงอย่าเล่นเกมเด้อ ฮ้วย ไผสิมามีความอดทนปานนั้นวะ ให้มันเมืออยู่พู้น มันอยากเล่นก็ให้มันเล่นบัดนี้ เล่นไปเลย อืม ให้มันเล่น ให้มันเล่นไปโลด เงินน่ะก็บ่แม่นว่าสิบ่มี ลูกเป็นหวัดน่ะแทนที่สิซื้อยามาให้กิน หาก็ซื้อยามาให้กินมื้อวานนี้ เป็นหวัดสองอาทิตย์บ่ได้ไปโรงเรียน แทนที่สิยุยงส่งเสริมให้ลูกไปโรงเรียน เข้าโรงเรียน กูนี่นะพานบพาไหว้ นบจะก้อจะก้ออยู่ อืม พากราบพาไหว้นบจะก้อจะก้อให้ผู้ใหญ่ใจดีช่วยเหลือ สูสิว่าแนวใดซั้นนะสู ให้ช่วยเหลือทุนการศึกษา พ่อแม่ก็บ่ได้เสียเงินจักบาท ลูกเต้าเข้าโรงเรียน สุดท้ายอีแนนขาดโรงเรียน บ่ได้ไปโรงเรียนเลยแล้วก็ออกเลย จบ ยังอีแคนอีกกับแพตตี้นี่ ก็สิบ่ได้ไปโรงเรียนแล้วก็สิออกคือกันหั้นแหละ บ่ไปฮอดไสดอก หา มีอยู่ เจ้าสิว่าแนวใดซั้นน่ะซุมเจ้า เพราะฉะนั้นแล้วกูไม่เอาให้ กูไม่เอาใครแล้ว ปวดหัว ให้มันเมืออยู่พู้นก็มันอยากถ่ายคลิปมันบ่อยากถ่ายก็แล้วแต่มัน บ่ได้สนใจ